สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอทำคลิปยี่กี EP 4 นะคะ รูด 19 ประตูบนล่างใช้เพียง 1 ตัวเท่านั้นเนาะ เราใช้ทุนรอบละ 38 บาท กำไรเราจะได้รอบละ 52 บาทนะคะ เพราะว่า 1 บาทได้ 90 บาทละ 90ใช่ค่ะ บาทละ 90 เนาะของเว็บเขียว อันนี้เราใช้ของวันที่ 28 กันยานี้นะคะ เราใช้รอบที่ 58 ของวันที่ 28 09 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาหาสูตรกันเลยว่าเราจะใช้แบบไหนถึงจะได้เพียง 1 ตัวเราใช้หลักร้อย หลักร้อย บวก หลักสิบล่างนะคะ หลักร้อยบน บวกหลักสิบล่าง เราใช้รอบที่ 58 เพื่อรูด หาตัวรูดรอบที่ 59 นะคะ5บวก4เท่ากับ 5บวก4เท่ากับ 9 5บวก4เท่ากับ 9เรามาดูรอบที่ 59 183 ข้างล่างออก 97 9 มานะคะ ได้เนาะ อ้าว ทุน 38 กำไร 52 บาท 90 ลบ 38 ก็เหลือ 52 ที่เหลือก็คือกำไรนะคะอ้าว เรามาหารอบที่ 60 1 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 10ทำไมได้2ตัวทำไมได้2ตัวก็เอาหลักหน่วยไปรูดบนล่างเลยนะคะ รอบที่ 60 มา 01 กับ 76นี่นะคะ เข้าเนาะ เหมือนเดิม ทุน 38 กำไร 52 จะมืดๆหน่อยนะคะ เรามาหารอบที่ 61 1บวก 7 เท่ากับ 8 รอบที่ 61 มาไหม 8 มาบนล่างเลยนะคะ 8 มาบนล่างเลย ก็คือได้ 2 ทุน 38 กำไร บน 52 และ 52 เป็น 104 บาท กำไร 104 บาทนะคะ รอบนี้เนาะ หารอบที่ 62 5 บวก 0 เท่ากับ 5 รอบที่ 62 มีไหม 5 มาไหม 5 ไม่มา ก็คือรอบนี้หลุด ทุน 38 บาท ทุน 38รอบที่ 63 0 บวก 8 เท่ากับ 8 ไม่มาเหมือนกันนะคะหลุด ทุน38รอบที่64 63หารอบที่64นะคะ5บวก3เท่ากับ5 6 7 8 8รอบที่64มาไหม8มานะคะมาเข้า อันนี้ยังไม่ได้กำไรเพราะว่าเราเพิ่งขาดทุนไป2รอบ38บวก38มาหาต่อเลยค่ะ6บวก4 6บวก4เท่ากับเป็นเท่าไหร่คะ10ตัดเลข1เอาเลข0รอบที่65 0มานะคะ0มาทั้งบนทั้งล่างเลย2ได้กลับขึ้นมาละ กำไร104บาทอ้าว จะมืดๆหน่อยนะคะ รอบที่ หารอบที่66ต่อ6บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะ6บวก5 6 7 9 11 11นะ รอบที่66 1มานะคะ1มาข้างบนได้ กำไร52บาท แต่ถ้าเพื่อนๆถ้าเข้า1 2 3รอบแล้วถ้าจะหยุดก็หยุดได้นะคะว่าเดี๋ยวมันจะมีเข้ามีหลุดเนาะแต่ถ้าหลุด2รอบ เพื่อนๆจะหยุดก็ได้หรือว่าไม่งั้นก็พักสัก2รอบหรือ3รอบค่อยมา คำนวณสูตรใหม่ อย่างนี้หลุดไป2รอบก็เข้ามา3แล้วก็ รอบที่64ได้2ครั้งอันนี้ก็เข้านะคะก็ยังได้อยู่เนาะ รอบที่เรามาหารอบที่67กันเลย6บวก2เท่ากับ8รอบที่67หลุด นี้ก็คือหลุดก็คือทุน38บาท รอบที่67หารอบที่68 3บวก1เท่ากับ4มาไหมคะรอบที่68 4มาเนาะ4มาก็คือ กำไร52บาท รอบที่68คือตอนที่ทำอยู่นี่คือถึงรอบที่69แล้วนะคะแต่คืออันนี้เรายังรออยู่69ยังไม่ออก นี่นะคะ ก็ทั้งหมด11รอบก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 11รอบเข้า7หลุด1 2 1 2 3ค่ะ11รอบเข้า7หลุด3 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 7รอบเข้า7หลุด3นะคะก็ถือว่ายังสูตรนี้ยังโอเคอยู่นะคะอันนี้คือเป็นของเว็บเขียวนะคะ รูด19ประตูบนล่างเสียเพียง1ตัวทุนรอบละ38กำไรรอบละ52บาทแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นสัก2รอบ3รอบถ้ามันยังเข้ามาเรื่อยๆก็ ใครพอแล้วก็หยุดนะคะเพราะว่าสูตรมันไม่ได้เข้าตลอดและไม่ได้เข้าทุกวันถ้าใครจะใช้สูตรนี้ไป ไปลองเล่นดูก็ ลองคำนวณสูตรก่อนนะคะ จะลองคำนวณสูตรรอบไหนก่อนก็ได้ แต่นี่คือเราว่างตอนเย็นเราก็เลยลองเอารอบ58คือรอบตอนเย็นณปัจจุบันนะคะ ก็ถือว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องบวกเยอะด้วย สูตรนี้เคยทำไว้ที่ EP 1 แต่ตอนนั้นคือบวกครบทุกตัวเลย อันนี้บวกแค่2ตัวหลักร้อยแล้วก็หลัก10เท่านั้นนะคะ ใช้เพียง1ตัวอ้าว วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆมาลงมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม กันอีกนะคะ แต่ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ